บุญกุศลอันใดเจ้าก็ไม่เคยสร้าง แล้วยามที่เจ้าลำบากนั้นไซใครจะมาช่วยเจ้า ตอนเด็กๆผมมักจะได้เห็นนะคำพูดเหล่านี้อยู่ที่ตามต้นไม้ที่วัดนะครับหรือแม้กระทั่งตามในปฏิทินสมัยก่อนที่มีรูปพระนะครับ นะผมรู้สึกว่านี่คือคำพูดที่ใช้ได้และไม่เคยตกยุคเลยแม้แต่ละยุคสมัยนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าการแบ่งปันไม่ว่าเราจะอยู่ในภูมิภาคไหนเราจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามแต่นะครับมันยังคงสวยงามและน่าสืบสานต่อนะในเรื่องของความแบ่งปันนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเมื่อกี้เป็นบทความและกุศโลบายของคนในสมัยโบราณนะครับแต่ละภูมิภาคก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันซึ่งวันนี้ผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราจะลองเอา เขาเรียกว่าศิลปะแต่ละภูมิภาคเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันในวันนี้ผมถือว่าผมขออนุญาตเผยแพร่เรื่องของศิลปะให้คุณได้เห็นนะครับพร้อมกับบางท่านที่พอจะมีกำลังทรัพย์อยากจะครอบครองอยากจะได้เป็นเจ้าของแล้วก็วันนี้คุณจะได้รับมันแน่นอนหากว่ามีดเลือกคุณนะครับ นะผมพูดจริงนะครับหากว่ามีดเลือกคุณคุณจะได้รับแน่นอนนะครับไม่ว่าคุณจะมีเงินขนาดไหนก็ตามแต่ถ้ามีดไม่เลือกคุณยังไงคุณก็ไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับอ่ะโอเค ผมเปิดให้แบบนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมด้านหน้าของเราเนี่ยนะมีมีดอยู่หลากหลายประเภทนะครับขออนุญาตเริ่มจากแดนใต้ก่อนแล้วกันนะครับ มีดที่หลายท่านขอกันเข้ามาเนิ่นนานนะฮะผมก็ไปเสาะแสวงหามาว่ายังไงดีนะสำหรับ มีดเดือยไก่นะฮะไม่รู้ว่าจะเอายังไงมาให้รีวิวให้ดีนะฮะ คือมีดเดือยไก่เนี่ยเป็นหนึ่งในศิลปะของหนุ่มชาวใต้ในสมัยก่อนนะครับเขาจะพกมีดทรงนี้ด้วยความที่เอกลักษณ์เรื่องของ แม้กระทั่งฝักนะฮะด้ามหรือแม้กระทั่งตัวมีดเนี่ยนะครับผมเขามองมันเป็นเอกลักษณ์ไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นในสมัยนี้เนี่ยเขามักจะใช้เงินในการทำมีดนะครับเพื่อให้มันทรงคุณค่าในการเก็บสะสมนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับสำหรับเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่1นะคุณผู้ชมผมมีมีดเดือยไก่ที่ผมรวบรวมมาได้เต็มที่เลยแค่5เล่มเท่านั้นนะครับแล้วใครจะได้เป็นเจ้าของบ้างเดี๋ยวดูกันนะครับเล่มที่1ครับด้ามฝักไม้แท้นะบริเวณฝักไม้ด้ามที่1เนี่ยจะมีความแตกต่างจากด้ามอื่นก็คือจะมีลายสีดำคั่นแบบนี้นะฮะพร้อมกับการโชว์เนื้อไม้ที่ชัดเจนนะฮะ ที่ภาคใต้ของเราเนี่ยนะครับการที่ฝนตกนะฮะอย่างหนักนะฮะหรือแม้กระทั่ง เรื่องของน้ำต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความอุดมสมบูรณ์นะฮะเขาก็เลยได้ไม้ที่ค่อนข้างมีเนื้อสีที่ค่อนข้างเข้มนะฮะบวกกับการที่เขาเนี่ยเอามาเคลือบด้วย นะแต่ว่าการเคลือบนะครับตัวนี้ราคาไม่รุนแรงมากนะฮะงานอาจจะปราณีตสู้ตัวรุนแรงไม่ได้เพราะถ้าที่ผมไปดูเนี่ยมีราคาหลากหลายพันนะตัวนี้แค่หลักร้อยต้นๆนะฮะ รวมราคาส่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่399นะครับถ้าใครจะรับมีดเดือยไก่นะครับผมทุกรุ่นเท่ากันหมดผมเอาราคามาถัวเฉลี่ยกันเท่ากันเพราะฉะนั้นคุณจะได้เล่มที่คุณชอบในราคาย่อมเยานะฮะอ่ะดูทรงประมาณนี้นะลักษณะเหมือนเดือยไก่จริงๆนะครับพอเราดึงออกมาจากด้ามนะครับอ่ะแบบนี้เลย นะฮะ ดีไซน์ทรวดทรงเนี่ยนะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่านี่เป็น ถ้าผมดูแล้วเนี่ยจากการสัมผัสเนี่ยนะครับผมหนักไปทางการเป็นเหล็กแหนบซะมากกว่านะไม่น่าใช่นะคุณผู้ชม ผมต้องขออภัยด้วยผมไม่ได้แม่นที่มาที่ไปเรื่องของมีดตัวนี้นะฮะอย่างที่บอกไปผมไม่ใช่คนที่รู้ไปซะทุกเรื่อง นะฮะแต่พื้นฐานที่สำคัญแล้วก็สิ่งที่ผมจะให้คุณผู้ชมได้คือข้อมูลที่ผมทราบอย่างตรงไปตรงมานะครับด้ามจับตัวนี้ทำมาได้ดีมากเงาวับนะฮะ เงาวับเลย จะมีหนึ่งจุดที่เป็นจุดติก็คือการเคลือบที่มีความสมบูรณ์ที่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับก็เหมาะสมกับราคานะฮะ แบบนี้ครับ มีดเดือยไก่ตัวนี้เนี่ยความยาวตัวที่1นะครับจะอยู่ที่7 นิ้วครึ่งนะฮะ7 นิ้วครึ่ง แล้วก็ความยาวของใบมีดเนี่ยจะอยู่ราวๆ4 นิ้วกับ4 นิ้วครึ่งนะครับ โดยประมาณนะฮะเปิดคมแล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าใครได้ไปเนี่ยผมก็อยากให้เอาไปลับคมสักนิดหนึ่งไม่ต้องเยอะนะครับลับสักนิดหนึ่งก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่มากนะอยู่ในฝ่ามือกำลังดี นะถ้าใครจะรับนะครับก็399แล้วกันฮะคุณผู้ชม ผมไม่รู้จะตั้งราคายังไงดีนะได้มาก็ไม่ได้ราคาส่งแล้วนะ <laughs> ชนกล้องบอกกันตามตรงนะผมไม่ได้ได้มาราคาส่งนะครับนะแต่ว่าถือว่าอ่ะโอเคได้รีวิวแล้วก็สบายใจกันไปนะครับนี่คือเล่มที่1นะ เล่มที่2ตัวนี้ จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากเล่มแรกนะอยู่หลายจุดอยู่พอสมควรฝักเนี่ยอาจจะเหมือนกันนะแต่ตรงบริเวณตรงด้ามเนี่ยจะมีจะงอยขึ้นมานิดนึง พร้อมกับตรงท้ายเนี่ยอาจจะมีรูนะ ซึ่งตรงเนี้ยรูเนี่ยผมไม่เข้าใจนะว่าเขาเจาะไว้ทำอะไรนะครับใครมีความรู้เพิ่มเติมบอกผมที นะอีกด้านข้างนึงก็เจาะรูนะแทนที่จะเจาะให้ทะลุไปเพื่อให้ร้อยเชือกได้เนี่ย ก็ไม่เจาะนะครับแต่กลับกลายเป็นแบบว่าทำเป็นรูเฉยๆนะลักษณะเหมือนลูกตาเลยนะครับ นะ แล้วก็จะมีลวดลายที่ ด้ามจับนะฮะจะมีลวดลายแบบนี้ด้วย ไซส์ขนาดพอๆกันนะครับไซส์ขนาดพอๆกันแต่ว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยมักจะดูกันที่ลายไม้นะฮะ นี่ จริงๆแล้วถ้าเกิดใครเป็นงานช่างเนี่ยสามารถที่จะ กลืดงานได้ก็ถือว่าได้ราคาที่เบามากเลยนะครับ อ่ะโอเคครับเล่มที่2นะ ค่อนข้างขัดเงากระจกเลยนะครับ นี่นะ ก็399นะครับส่งฟรีไปครับ นี่นะ เล่มที่2จะประมาณนี้อ่ะโอเค ผมคงจะให้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะวันนี้งานค่อนข้างมีหลายตัว เล่มที่3ครับด้ามจับจะเป็นลวดลายตะข่ายถัก นะ ลวดลายตะข่ายถักแล้วก็ บริเวณตรงใบมีด เดี๋ยวว่าหลังผมจะเทียบให้ฟังนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ โอเคครับให้ดูผ่านๆไปก่อนแล้วกันนะวันนี้ ใจจริงอยากจะรีวิวแบบเต็มแบบฉบับเต็มคาราเบลเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในวันนี้นะคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ขณะที่คุณดูคลิปอยู่เนี่ยผมกำลังเป็นพิธีกร ในงานปัจฉิมของเด็กๆนะครับเด็กๆเรียนจบกันแล้วนะเราก็เตรียมมอบวุฒิบัตรให้เด็กไปต่อกันนะในชั้นม.4 ม.5 อะไรกันว่ากันไปนะครับ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครโทรมาแล้วผมยังไม่รับเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะติดต่อกลับตามลำดับที่โทรมาแน่นอนนะครับนะด้วยเกียรติของผมเลยนะผมจะไม่มีการว่าใครก่อนอะไรทั้งสิ้นนะครับมีพี่ที่น่ารักนะติดต่อผมบ่อยก็มีนะครับที่เป็นลูกค้ากันนะแต่ว่าด้วยความที่พี่เขาก็มีสปิริตนะฮะตัวผมก็มีสปิริต นะเราจะให้บริการอย่างเป็นธรรมแน่นอนนะครับอ่ะตัวนี้เล่มที่3นะครับสำหรับมีดเดือยไก่ ถ้าใครจะรับก็399นะฮะ เล่มที่4ตัวนี้เล่มใหญ่หน่อย นะฮะโอ้ตัวนี้น่าจะออก <laughs> ได้ง่ายนะฮะเพราะว่าราคาจริงแล้วไม่ใช่เท่านี้นะแต่ผมดึงมาในราคาที่ย่อมเยาลง นะฮะก็399นะครับเดือยไก่ตัวนี้ อ่ะ หน้ามีดค่อนข้างกว้างด้ามจับค่อนข้างใหญ่นะบริเวณคอมีดจะเป็นทองเหลืองด้วยตัวนี้นะครับ นะ ดีไซน์ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่นะ นี่399นะครับ เอาผ่านไปก่อนครับผ่านไปก่อนเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาสำหรับมีดเดือยไก่นะครับแล้วก็ตัวที่5ตัวนี้ฝักจะค่อนข้างแบนกว่านะฮะ มีคอทองเหลืองเช่นกันนะ มันจะมีตำหนินะครับก็คือตำหนิตรงฝักที่เวลาเขาทำเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะมันไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่นะ เนี่ยนะ ก็เอาง่ายๆนะครับงานนี้ผมไปช่วยชาวบ้านโดยแท้จริงนะผมไม่ได้ไปช่วยห้างร้านหรือบริษัทใหญ่ๆนะครับ ก็งานชาวบ้านที่อาจจะไม่ได้เนียนมากนะฮะแต่ได้กลิ่นอายความเป็นชาวบ้านจริงๆคุณอุดหนุนไปคุณก็เหมือนได้ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับแบบนี้ผมว่าได้คุณค่าทางจิตใจมากกว่าก็ขอคนที่เข้าใจแล้วกันนะครับคงไม่เรื่องเยอะแบบว่าถึงขั้นแบบอุ้ยต้องเนี้ยเป๊ะถ้าเนี้ยเป๊ะบอกผมได้นะครับเนี้ยเป๊ะผมก็มีแต่ราคารุนแรงก็ต้องสู้หน่อยนะ <laughs> ถ้าอยากได้เนี้ยเป๊ะบอกผมนะครับนะ ผมจัดให้ได้ถ้าอยากได้เนี้ยเป๊ะๆเลยเนี่ยผมจัดให้ได้เดี๋ยวผมติดต่อกับ พี่ที่เขาทำแบบมืออาชีพโดยเฉพาะเลย คุณจะได้รับแน่นอนแต่ราคาก็สูงนิดหนึ่งนะครับอ่ะโอเคมีดเดือยไก่จากทางใต้ประมาณหนึ่งนะฮะ แล้ววันนี้ผมมีงานมีดเหน็บ คุณผู้ชมฮะ เล่มนี้ นะ จบให้ในราคา 1,300 บาทส่งฟรีครับฝักทุกอย่างโอเคทั้งหมดนะครับ ฝักเป็นฝักไม้นะฮะไม้แท้ด้วยรัดด้วยหวายนะครับด้ามจับเนี่ยจะเป็นทรง ลักษณะเหมือนของแลมโบ้เลยนะคุณผู้ชมครับเล่มใหญ่นะตัวนี้ลุยงานหนักได้ ไม่ต้องห่วงนะฮะ 1,300 บาทนะส่งฟรีไปเลยนะครับ ความยาวขณะอยู่ในฝักนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่18นิ้วนะตัวนี้18นิ้วนะครับแล้ว ด้านในลวดลาย จะเป็นงานทรงแลมโบ้ นะ ตีร้อนนะครับงานตีร้อน บนแลมโบ้มีลวดลายบนใบมีดด้วยนะครับ มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ มาจากโรงงานแบบนี้เลย นะด้ามจับเป็นด้ามไม้แท้แต่ว่าชื่นชมอย่างหนึ่งคือเขาสามารถประกบลายไม้ได้สวยนะ สำหรับผมชื่นชอบในส่วนของลายไม้นะสันท้ายร้อยเชือกได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ลวดลายเนี่ยเขาตอกด้วยลวดลายไทยนะบริเวณบนใบมีดนะครับ ทำให้การ จัดเก็บในเนื้องานของเขาเนี่ยดูมีความเข้มขลังมากยิ่งขึ้นเวลาเข้าไปในป่าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนอกจากเราจะต้องได้มีดที่ป้องกันตัวเองได้แล้วเนี่ยนะครับ เราต้องได้มีดที่ป้องกันจิตใจที่มันแบบแกว่งๆด้วยนะเข้าป่าไปเงียบๆเนี่ยความเงียบทำให้จิตใจคนมันแกว่งได้นะครับ ถ้าเรามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมีดที่มีดูแล้วมีความเข้มขลังเชื่อมั่นในมีดได้ว่าคุณจะพาฉันเข้าป่าออกป่าได้แบบปลอดภัยแน่นอนเนี่ยนะครับสิ่งนั้นจะช่วยให้เราเนี่ยมีความสุขในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องราคาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องรองถ้าคุณเทียบกับเรื่องของจิตใจนะฮะ นี่นะครับ ในส่วนของสันหนาเนี่ยนะมากกว่า 6-7 มิลเลยนะสันหนาเท่าซามูไรเลยนะครับเนี่ย ใบมีดอย่างเดียว ใบมีดอย่างเดียว อยู่ที่ เกือบ12 นิ้วนะฮะใบมีดอย่างเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าตลอดทั้งเล่มขณะที่ดูใบมีดเนี่ยนะครับก็18 นิ้วนะฮะ แบบนี้เลยครับใครจะรับนะฮะ 1,300 ไปพร้อมจบครับคุณผู้ชม เนี่ย feeling ดีครับผมรับรองได้ว่า feeling ดีแน่นอน แต่ว่าการที่คุณเอาไปใช้เนี่ยนะครับ จะต้องหมั่นทำความชุบน้ำยานิดนึงนะครับ บริเวณด้ามจับเนี่ยจะมี สันตรงเนินไม้ตรงนี้นิดนึงนะครับทำให้เวลาเดินป่าเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้ เขาเรียกว่าไงมันไม่ได้แนบชนขามากเกินไปนะครับ มีพื้นที่นะครับการจับกระชับมากยิ่งขึ้นมันทำได้หลายอย่างนะแล้วแต่คนจะรู้สึกนะครับ นี่นะ ก็ทำออกมาได้ดีนะครับเล่มนี้ 1,300 ครับ และก็ขออนุญาตรีวิว นะ ตรงหน้าคุณผู้ชมที่ได้เห็นอยู่ณปัจจุบันนี้ เป็นมีดนะครับ ที่ผมว่านะคุณผู้ชม เล่มนี้ผมมาได้มาจากคนที่เขาร้อนเงินนะเขาต้องการเจ้าของเดิมร้อนเงิน นะนึกถึงใครไม่ออก นึกถึงผมนะฮะ เป็นน้องที่เขาสะสมมีดเหมือนกันนะครับผมนะ เขาควายแท้ ทั้งด้ามจับและฝัก fitting นะครับเป็นสีทองเหลืองนะและบริเวณเขาควายเนี่ยครับเขาจะมีการ ทำลายขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ เป็นมหายักษ์ ที่ควบคุมดูแลนะฮะ โลกาภิภพตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับผม สัญลักษณ์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่เขา ทำลงไปในผ้ายันสีแดงเนี่ยนะครับเขามักจะผูกไว้บนหัวนอนของเด็กๆนะฮะเด็กแรกเกิดแล้วก็ตามแต่นะครับเพราะเชื่อว่าท่านจะคุ้มครองนะฮะจากวิญญาณร้ายทั้งหลายทั้งปวงนะฮะ แล้วศิลปะในเล่มนี้มีอะไรบ้างอ่ะรับชมได้เลยนะครับผม สำหรับบริเวณฝักนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีการตอกลวดลายขององค์ท้าวเวสสุวรรณที่ค่อนข้างดูมีความเข้มขลังเลยนะครับแววตาจะดุนิดนึงนะครับสีแดงเลยนะ แล้วทำลวดลายบนฝักที่เป็นเขาควายแท้นะฮะเขาควายแท้ทั้งฝักและด้ามจับเนี่ยไม่ใช่ของที่จะมาง่ายๆครับคุณผู้ชมเพราะว่าในสมัยนี้นะฮะ ในสมัยนี้การที่จะเอาเขาสัตว์เนี่ยมาทำอะไรแบบนี้นะครับผมก็ค่อนข้างจะมีกฎหมายในการควบคุม นะฮะแต่เล่มนี้ถูกผลิตมานานแล้วนะฮะ ถูกตีขึ้นมานานแล้วนะฮะบริเวณด้ามจับก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณเช่นกันนะครับ fitting เป็นสีทองนะฮะ สันท้ายกันกระแทกก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณคุณผู้ชมลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณพกเล่มนี้เข้าป่าไปเลยนะ โอ้โหอุ่นใจนะอุ่นใจจริงๆ fitting นะครับ นี่นะ ไม่ใช่เล่มใหม่เอี่ยมนะครับแต่เชื่อว่ามีการผ่านพิธีแน่นอนนะ ผมทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวผมค่อยๆวิเคราะห์ให้ฟังนะครับคุณผู้ชมสามารถวิเคราะห์ตามได้นะ อ่ะ ความยาวตลอดทั้งเล่ม13นิ้วนะครับ ผมจะวิเคราะห์ด้วยความเป็นคนสมัยใหม่แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะผมอาจจะไม่ได้เก่งกล้าสามารถหรือมีความรู้เยอะแยะเหมือนกับนักสะสมในสมัยเก่าแต่ผมจะวิเคราะห์ด้วย ความเป็นสมัยใหม่ว่าอย่างไรบ้างนะครับผมดูใบมีดนะครับ โอเค บนใบมีด จะมีการต่ออักขระ นะ จะมีการต่ออักขระแบบนี้ นะ นานแล้วนะครับเล่มนี้นานแล้วนะฮะ fitting ทองเหลืองนะเป็นสีทองเหลืองเป็นสีทองนะฮะ สันท้ายแบบนี้นะครับ อีกฝั่งนึงก็มีการต่ออักขระเช่นกันนะซึ่งการต่ออักขระแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับในสมัยก่อนเขาไม่ต่อกันเล่นๆนะ เขาต่อขึ้นมาเพื่อที่จะทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะทำให้คนที่ได้รับมีดเนี่ยมีขวัญกำลังใจในการที่จะพกพาแล้วก็เดินเข้าไปในป่านะครับ ล่องรอยตามนี้เลยนะครับ นะฮะ ผมตีให้ว่าเป็นงานสะสมได้เลย เล่มนี้งานสะสมได้เลยนะฮะ สันหนา อยู่ที่ประมาณสัก 6-7 มิลนะฮะเปิดคมแล้วด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้งานหนักๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะ ผมได้เอาเล่มนี้เนี่ยไปสอบถามคนแก่ที่บ้านนะครับเขาบอกว่า ในสมัยก่อนเนี่ยเวลาพกเดินป่าไปนะฮะมีดต่างๆเหล่านี้เนี่ยมักจะใช้ในการเบิกป่าหรือว่าทำพิธีนะฮะ ขอเข้ามาว่าจะเข้าป่าอะไรเงี้ยนะครับผมก็ต้องพกมีดแบบนี้ไปด้วยหนึ่งเล่มนะครับ ซึ่งผมมองว่าความสวยงามแล้วก็ดีเทลรูปลักษณ์ต่างๆนะดูมีความเข้มขลังมันก็เลยน่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่อยากจะเป็นเจ้าของ เล่มนี้อยากได้ไปบูชา นะฮะ ก็อยู่ที่ 2,599 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับ ผมคงไม่พูดเยอะเลยเนี่ยเพราะว่า ตั้งแต่ที่รับมานะก็มีพี่ๆ ทักเข้ามาถามแล้วแต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเป็นทางการนะครับพรุ่งนี้ใครพร้อมไอตอนเนี้ยใครพร้อมก็ทักมาได้เลยนะฮะไม่พอครับวันนี้งานไม่พอขออนุญาตขึ้นงานใหม่ๆคุณผู้ชมเห็น ด้ามหวายไหมโอ้ด้ามหวายไหมฮะ เดี๋ยวค่อยเก็บนะครับ ตรงนี้เป็นด้ามหวายถักนะครับ อันนี้ไปช่วยเหลือเขามานะครับคือเจ้าของเดิมเขาค่อนข้างที่จะเดือดร้อนเรื่องเงิน นะฮะไม่รู้จะทำไงดีก็เลยอ่ะโอเคผมช่วยประมาณนี้กันเพราะว่าผมไม่ได้มีสโลแกนให้ใครยืมเงินนะฮะ ผ่านมาด้วยความยากลำบากคงไม่ให้ใครยืมแน่นอนแต่ว่าช่วยเท่าที่ช่วยได้นะฮะ นี่นะครับผม ฝักเป็นฝักไม้นะครับพันด้วยหวายนะฮะด้ามจับก็พันด้วยหวาย เล่มนี้ถ้าใครจะเอาผมให้500 บาทส่งฟรีครับ500 บาทส่งฟรีไปเลยฮะ แล้วบริเวณใบมีดเนี่ยนะครับผม นะ เป็นงานเหล็กแหนบตีร้อนนะครับ ด้ามตรงปลายนี่ไม่ใช่เลยนะคุณผู้ชมมันเป็นดีไซน์ของเขานะซึ่งตามจริงผมไม่ชอบแล้วนะฮะแต่ ช่วยเขาจริงๆนะฮะ ได้เล่มนี้ไปคุณผู้ชมก็เหมือนได้ช่วยเขานะฮะ ได้ช่วยเขาแบบคนที่มีวิกฤตเรื่องของการเงินนะฮะ นี่นะ จริงๆของรักของหวงหลายๆท่านเนี่ยนะคนเก่าคนแก่เขาไม่ค่อยปล่อยกันนะแต่บางท่านจะเป็นต้องใช้เงินเพื่อแบบช่วยเหลือลูกหลานหรืออะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็ นะยอมทั้งๆที่เมื่อก่อนเคยไปขอ ซื้อต่อ นะคนเฒ่าคนแก่เขาไม่ค่อยขายกันนะครับแต่วันที่แบบเดือดร้อนลูกหลานแบบเดือดร้อนนะตัวเองไม่เดือดร้อนนะคนแก่สมัยที่เขาสะสมกันเนี่ยเขาค่อนข้างจะใจเย็นกันแล้วนะครับนะใจเย็นแล้วก็มีความนิ่งกันแล้วนะแต่พอ ตัวเองเดือดร้อนเนี่ยไม่เท่าไหร่นะพอลูกหลานเดือดร้อนปั๊บถึงก็ยอมปล่อยของรักนี้แบบโอ้โห เนี่ย ผมแล้วเอื่อมละอากับลูกหลานที่ยังคิดไม่ได้จริงๆนะอ่ะโอเคครับมีดหวายนะครับ500 บาทนะส่งฟรีถ้าใครจะรับนะครับ อ่ะ แล้วก็อีกอันนึง ผมก็บอกเขานะว่า ผมเนี่ยนะ เป็นช่องที่รีวิวมีดนะครับทุกท่าน ผมเป็นช่องรีวิวมีดนะฮะแต่เขาเดือดร้อนอย่างที่บอกไปนะครับ ปล่อยมาให้ ซึ่งผมว่าผมจะทำอะไรกับสิ่งนี้ได้เนี่ย นะเป็น สิ่งที่ใช้สำหรับควานช้างนะฮะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าตีเป็นงานสะสมได้เลยนะครับของก็เก่าแล้วนะใช้งานจริงนะครับ ควานช้างเนี่ยนะเขาไม่ได้รับมอบกันง่ายๆนะครับ เขาจะมีพิธีการเนี่ยเขาจะคนไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงนะแต่ที่บ้านผมก็คือถ้าจะส่ง ควานช้างต่อให้ใครเนี่ยนะครับเขาจะมีการสวดให้นะฮะซึ่งเขาก็สวดให้ แบบนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมจะรับไปผมก็จะตั้งจิตอธิษฐานว่าสิ่งนี้ผมได้มอบให้คุณผู้ชมไปเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ ขอให้ไปเป็นความเป็นสิริมงคลสิ่งใดที่ไม่ดีนะฮะก็ขอให้ มีควานช้างเล่มนี้นะฮะ ได้ปัดเป่าสิ่งนั้นให้ออกไปนะจากชีวิตของคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะผมจะอธิษฐานแล้วส่งไปให้นะฮะถ้าเกิดคุณจะรับนะครับก็690 บาทส่งฟรีนะอย่างที่บอกไปว่าเขาค่อนข้างเดือดร้อนนะครับคุณผู้ชมลองดูดิ ผมจะให้ดูบริเวณนี้ ตีเป็นงานสะสมได้เลยนะครับนี่นะเป็นไม้นะครับเป็นไม้ไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นไม้นะ ใครจะเอา เขาเรียกมีดควานช้างหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ศึกษาตรงนี้ผมศึกษาแต่มีดนะ แต่ก็อ่ะโอเคช่วยเข้าไปนะฮะคุณผู้ชม นี่ อ่ะโอเคครับใครก็อยากอุดหนุนก็690ส่งฟรีแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครอุดหนุนก็ไม่เป็นไรฮะผมก็จะให้เงินเขาเองนี่แหละนะ ก็เอามาทำคลิปรีวิวก่อนนะเผื่อคุณผู้ชมสนใจนะ ก็ไม่ได้อะไรนะครับเอาตามความชอบนะคุณผู้ชมเอาตามความชอบไม่ใช่ว่านึกสงสารอยากช่วยไม่เอาอย่างนั้นนะไม่เอาครับไม่เอาเอาตามความชอบจริงนะเพราะทุกอย่างในวันนี้นะครับเลือกนายอยู่แล้วนะ ถ้ามีวาสนาต่อกันคุณจะได้เป็นเจ้าของนะครับผม ประมาณนี้ไหมวันนี้ขอประมาณนี้ไหมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นงานโคลัมเบียใบเงินให้นะครับนะ20 นาทีละนะเดี๋ยวเอาประมาณนึงแล้วกันนะเพราะว่า ผมเองก็ติดงานพิธีกรด้วยแล้วเดี๋ยวเกิดพรุ่งนี้ขึ้นงานโคลัมเบียวันนี้ไปด้วย <laughs> แล้วก็รับรองได้เลยว่าพรุ่งนี้ไม่มีอะไรจะขายแน่นอนนะ ก็เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะถ้าใครอยากอุดหนุนผมแล้วก็เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ 0992360882 ครับ 099 นะฮะ2360882 ร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการนะครับผม ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับขอให้ท่านโชคดีครับ